อย่าพยายามมองอะไรก็ตามที่กำลังผิวปากในซอยที่ครอบครัวของมอลลี่อาศัยอยู่มีเสียงผิวปากปริศนาดังขึ้นกลางดึกทุกคืนเด็กสาวอาศัยอยู่บ้านตรงกลางซอยนี้ตั้งแต่อายุหกขวบทีแรกครอบครัวของเธอย้ายมาเพราะใกล้โรงพยาบาลที่กำลังรักษานอร่าน้องสาวของเธอที่ป่วยหนักอยู่อาการหนักเรื้อรังเสียจนหมอบอกให้เผื่อใจเอาไว้หลังจากย้ายมาที่บ้านหลังนี้อาการก็ดีขึ้นทันตาราวกับปาฏิหาริย์ขนาดหมอยังงงเป็นไก่ตาแตกตอนนี้มอลลี่อายุสิบสามปีแล้วเธอโตพอจะเข้าใจความเชื่อมโยงกันระหว่างเสียงผิวปากกลางดึกกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่ผู้คนในซอยนี้ได้รับขึ้นมาบ้างผู้คนในซอยบางคนไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เจอวัตถุโบราณหลังบ้านจนรวยเละบางคนก็อายุยืนเกินหนึ่งร้อยปีเลยเชียวละในวันแรกที่ย้ายเข้ามามีสมาคมลับในชุมชนแจ้งเตือนครอบครัวที่ย้ายมาใหม่ให้ทำตามกฎพวกเขาเตือนว่าจะมีเสียงผิวปากดังขึ้นทุกเวลาตีสามสามนาทีและจบลงที่เวลาตีสามห้านาทีและบอกว่าห้ามมองที่มาของเสียงโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะโชคร้ายถึงตุยเลยทีเดียวแม้บางคนจะไม่ตุยแต่ก็จะอยู่อย่างโชคร้ายไปตลอดชีวิตจากนั้นพ่อของเธอก็ติดม่านหน้าต่างที่สามารถล็อกได้ไว้ทุกบานภายในบ้านและทำตามกฎชุมชนในซอยนี้อย่างเคร่งครัดอย่าพยายามมองอะไรก็ตามที่กำลังผิวปากจนกระทั่งคืนหนึ่งครอบครัวข้างบ้านฝากลูกชายชื่อโฮเดนไว้ให้มาค้างคืนที่บ้านของครอบครัวมอลลี่เขาอายุสิบสองปีโฮเดนไม่เชื่อเรื่องผิวปากกลางดึกจึงแอบขโมยกุญแจของพ่อเธอมาเปิดม่านหน้าต่างเพื่อพิสูจน์เขาตั้งใจจะไม่ไปเปิดดูคนเดียวจึงปลุกสองพี่น้องจะลากพวกเธอไปดูด้วยมอลลี่กำลังจะไปฟ้องพ่อในเวลาเดียวกันโฮเดนก็ฉวยโอกาสพานอร่าไปที่หน้าต่างข้างหน้าบ้านจากนั้นก็ได้ยินเสียงคลิกโฮเดนไขกุญแจได้เขาก็หัวเราะสนุกสนานนอร่าที่ยืนอยู่ข้างเขาตัวงอด้วยความหวาดกลัวผสมความอยากรู้อยากเห็นเสียงผิวปากนั้นดังอยู่หน้าบ้านของพวกเธอแล้วขณะที่โฮเดนกำลังชักม่านขึ้นมอลลี่ก็พุ่งทะยานข้ามห้องไปหานอร่าด้วยความเร็วที่สุดในชีวิตเพื่อโอบตัวน้องสาวเอาไว้และหมุนร่างน้อยๆหันหลังให้หน้าต่างส่วนเธอเองก็หลับตาแน่นสนิทม่านถูกเปิดเสียงผิวปากเงียบลงฉับพลันบรรยากาศเย็นยะเยือกทันทีนอร่าตัวสั่นไม่หยุดมอลลี่บอกน้องสาวในอ้อมกอดว่าอย่ามองนะโอเคไหมอย่าหันกลับไปเธอหลับตาเดินพยายามคำหาโฮเดนพอแต่โดนแขนของเด็กชายทำให้เธอรู้เลยว่าตัวของเขาสั่นยิ่งกว่านอร่าเสียอีกโฮเดนเธอเรียกเงียบกริบเขาไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเธอผ่านตัวเขาไปพยายามคำหาตำแหน่งหน้าต่างบานนั้นแล้วนิ้วของเธอสัมผัสไปโดนกระจกซึ่งบัดนี้มันเย็นเยียบเหมือนก้อนน้ำแข็งเด็กสาวชักมือกลับและเหยียดแขนขึ้นไปชักม่านลงมีเสียงหึมหำเบาๆอยู่อีกด้านของหน้าต่างความเย็นและเสียงนั่นทำให้เธอขนหัวลุกซู่ไปหมดเธอชักม่านลงมาปิดก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นในแสงสลัวเธอเห็นโฮเดนหน้าซีดแข็งค้างไม่ยอมละสายตาไปจากหน้าต่างที่ปิดม่านแล้วมอลลี่เรียกเขา พอเขาหันมาหาก็กรีดร้องด้วยเสียงโหยหวนทุกอย่างโกลาหลไปหมดตอนนั้นเองไฟในบ้านก็สว่างขึ้นพ่อแม่เดินเข้ามาเห็นทว่าเด็กๆไม่สนใจพวกเขาเลยพากันยืนมองโฮเดนที่ตอนนี้กำลังกัดริมฝีปากจนเลือดอาบไหลเป็นสายทั้งยังฉี่ราดรถตัวเองอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นพ่อถามมอลลี่บอกว่าเด็กชายมองไปแล้วคนเป็นพ่อปรากฏสีหน้าหวาดหวั่นอย่างเห็นได้ชัดลูกสาวคนโตก็พยายามแจกแจงบอกว่ามีแค่โฮเดนเพียงคนเดียวที่มองพ่อแม่เธอมีสีหน้าโล่งอกแล้วก็กลับมามีสีหน้าเป็นกังวลอีกครั้งคงเป็นเพราะโฮเดนนั่นเองทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นทุกคนไม่ขยับโฮเดนค้างด้วยเสียงกระซิบว่าอย่าเปิดประตูนะพ่อกับแม่รีบเดินไปหยิบไม้เบสบอลตอนนี้เสียงเคาะถี่ขึ้นเรื่อยๆดังก๊อกก๊อกไม่หยุดพ่อเดินเข้าไปกอดโฮเดนไว้บอกบางอย่างเพื่อปลอบประโลมเด็กชายทันทีที่แม่บอกพ่อว่าจะโทรหาตำรวจเสียงเคาะประตูก็หยุดลง
ตำรวจ
บางสิ่งพูดจากอีกฝั่งของประตูเสียงของมันแหบแห้งเหมือนไม่ใช่คนจนทุกคนหวาดผวาไปหมด
ตำรวจโทรหาตำรวจ
ตอนนี้มันไม่เคาะประตูแล้วแต่เปลี่ยนเป็นทุบประตูอย่างบ้าคลั่ง
ตำรวจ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 
แม่ดึงสองพี่น้องเข้ามาใกล้พอบอกโทรหาตำรวจตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าประตูสั่นสะเทือนไม่หยุดจากนั้นก็เงียบมีเสียงคลานด้วยความเร็วสูงอยู่รอบนอกบ้านและประตูหลังบ้านก็มีเสียงทุบดังสนั่นโฮเดนตะโกนบอกให้สิ่งนั้นหยุดเสียงทุบประตูก็เงียบลงโฮเดนบอกกับมันว่าเขาจะไม่บอกใครสัญญาว่าจะไม่บอกว่าเห็นอะไรได้โปรดไปเถอะนะรอนานเกือบนาทีคราวนี้มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นตรงหน้าต่างบานที่โฮเดนเคยมองออกไปโฮเดนเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นพ่อต้องคอยปลอบเขาไว้อีกทีแม่พาเด็กๆไปห้องนอนส่วนพ่อเฝ้าอยู่ที่ประตูคืนนี้ไม่มีใครสามารถหลับได้ลงมีเสียงเคาะประตูและหน้าต่างตลอดทั้งคืนแล้วเสียงสงบลงตอนพระอาทิตย์ส่องแสงลอดเข้ามากว่าพ่อแม่ของโฮเดนจะมาถึงบ้านพวกเขาก็เกือบเที่ยงแล้วพ่อแม่เธอเข้าไปคุยกันที่บ้านของโฮเดนกันอยู่พักใหญ่พอออกมาก็มีสีหน้าเคร่งเครียดและมอลลี่ก็ไม่ได้เห็นโฮเดนอีกเลยตลอดทั้งสัปดาห์นั้นสัปดาห์ถัดมามีรถขนของจอดอยู่ที่หน้าบ้านของโฮเดนสิ่งที่เป็นภาพติดตามอลลี่มากที่สุดคือใบหน้าอันห่อเหี่ยวของทั้งสามคนแต่ละคนมีใบหน้าที่ซีดเซียวไร้ชีวิตชีวาและดวงตาหม่นหมองเด็กสาวรู้ได้เลยว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพวกเขาเป็นไปได้ว่าครอบครัวของพวกเขาทุกคนอาจจะมองเจ้าสิ่งนั้นแล้วส่วนครอบครัวของเธอสามารถใช้ชีวิตในซอยนี้ต่อไปได้และคอยรับสิ่งดีๆโชคดีๆเรื่องดีๆนั่นเพราะพวกเธอทำตามกฎข้อสำคัญที่สุดก็คือ